มันบอกให้เจ้าหอมแก้มค่ะ
ไม่ใช่
แล้วมันจะหยุด เบื่อว่ายเบื่อว่ายเบื่อว่ายคือเบื่อความสวยของตัวเองเข้าใจปะเป็นมนุษย์โลกอันเนี้ยแต่มีผัวเป็นเทพ แล้วเทพเจ้าคือ พลังมันแบบนึกออกยังเออชื่อว่านาตาลีนะคือพุ่งตรงว่ารักผัวมากอะแล้วเพราะว่าผัวเป็นเทพด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยู่กับผัวได้ happy สุดๆเลยเนี่ยเพราะว่าเขามาอยู่กับเราบนโลกมนุษย์นึกออกยังอะตามหาผัวแป๊บนึงดีกว่าผัวอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านก็กว้างเหลือเกินคริสคริสอยู่ไหน
นาตาลีที่รักข้าอยู่นี่
หุยเตงเบฟคือคิดถึงจังเลยอ่ะเนี่ยเมื่อกี้เข้าไปในห้องน้ำห้านาทีคิดถึงจะตายอยู่แล้วเขาอยากจะรู้ว่าว่าเตงอ่ะรักเขาแค่ไหนอ่ะ
ข้ารักเจ้าเท่าโลก
โลกเหรอก็เล็กไปป้า
งั้นข้ารักเจ้าเท่ากับแผ่นดินอาร์ตแกร์
อาร์ตแก่เหรอเล็กไปโหนี่ท่านไม่รักข้าจริงๆอะเนี่ยดูแผ่นดินอาร์ตแก่ระเบิดบึ้มอย่างเงี้ยนึกออกยัง
เอาเป็นว่าข้ารักเจ้าเท่ากับจักรวาล Marvel
จักรวาล Marvel เลยเหรอใหญ่แล้วแหละเพราะว่ามันขยายไปบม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 ไปเรื่อยเลยอ่ะอุ้ยแสดงว่าเจ้ารักข้ามากจริงๆอุ้ยค้อนอะไรเนี่ยค้อนเจ้าเนี่ยต้องต้องถือไปไหนมาไหนตลอดเวลาเลยหรือไงอ่ะโถ่เอ้ย
ข้ามีค้อนเป็นของตัวเอง
อย่าจะวางอย่างนี้อย่าวางอย่างนี้มันทำให้ข้าแบบจิตใจที่แบบนึกออกยังอ่ะโอ้ยก็จีรังเต็งเบฟ เฮ้ยเราว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยอะเธออย่ามาอ้างได้ป่าวว่าเธอเพิ่งเปลี่ยนงานเธออย่ามาบอกว่าเอองานยุ่งอยู่ในช่วงผ่านโปรหรือไม่ผ่านโปรอย่างเงี้ยมันต้องอ้างอย่างนี้ได้ยังไงอะมันไม่ใช่หรือเปล่าเธอไม่มีเวลาให้เราเลยรู้ตัวไหมเนี่ยคริส
เธอนั่นแหละที่เอาฉันไปทำงาน
ฉันทำงานฉันก็มีค่าตัวค่ะเออฉันก็มีค่าตัวให้ไปทำฟรีสักเมื่อไหร่ล่ะเอออะไรมาเฮ้ยเราว่าจริงๆเราเริ่มไม่มีเวลาให้กันจริงแล้วแหละ
แล้วจะเอายังไง
มันจะทำยังไงล่ะมันต้องมีเวลาให้กันบ้างคนเป็นแฟนกันน่ะเออโหยนี่มึงใช้วุฒิเทพเจ้าของกูเลยเหรอ
อ้อ
ไอ้คริสอืมนี่มึงกล้ามึงเทพโอ๊ยนี่ฉันเป็นมนุษย์โลกนะ
มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไมกูมึงทำไม
มึงทำไมกู นี่เห็นที่อย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วละมั้ง ตายมึงก็คิด อารมณ์เสียแม่งแต่ละวัน อุ๊ย อะไรเนี่ย ซื้อใหม่อีกแล้วเหรอเนี่ย
มึงทำไหม
เปลืองเงินโขแล้วอันเก่ามันก็ยังดีๆอยู่ซื้ออันใหม่อีกแล้วไอ้เรื่องแก๊กจง gadget เนี่ยซื้อจริงๆอะไร
เนี่ยของเธอล่ะ เนี่ยเครื่องสำอางใหม่
เครื่องสำอางลาย iPad อย่ามาบ่นเลยค่ะ เรื่องเครื่องสำอางเป็นเรื่องของฉันค่ะ
ก็อย่ามาบ่นฉันเหมือนกันนี่มันก็ของของฉัน
กล้ากล้าของตัวเองกล้ามากจริงๆโหนี่ใช้เงินขนาดนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะมั้ง
จะเอายังไงอะเอาไงอะ
โดนลงไม้ลงมือค่ะคืออะไรอ่ะเฮ้ยอย่างนี้เลิกกันไปเลยค่ะกลับไปเลยค่ะอาร์ตแกดอ่ะบานบึมไปแล้วกลับไง <laughs> กลับไปเลยค่ะจะไปอยู่ไหนก็ไปเลยค่ะโถเอ้ย
เออไปก็ได้ไม่งอหรอก
ไปสิเออก็ไปสิโถเอ้ยเรียกกลับมาละกันโถทำงานต่อดีกว่า iPad อยู่คนเดียวก็ได้เว้ยผู้หญิงแบบ independent อย่างเราอะทำงานนึกออกมาอยู่คนเดียวก็ได้มันเป็นไรอะ งานเครียดมากนะปวดหัวตืบเลยคือ F ยังอ่ะอันเนี้ยยังไม่ได้ F ก็ F ค่ะอุ้ยทำงานเนาะทำเหนื่อยมากรู้สึกแบบงานก็หนักพักผ่อนก็น้อยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ independent woman อย่างเรา ไม่ต้องมีผู้ชายก็ไม่เป็นไรหรือเปล่า ทำงานทำงานดีกว่า โอ้โห แล้วแดดเมืองไทยเนี่ยแรงขึ้นเรื่อยๆเลยโลกมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขึ้นเรื่อยๆมั้งไม่ไหวหรอกอุ้ยอย่ามาเบิ้ลมอไซค์ดิทั้งแดดทั้งมลภาวะฝุ่นควันต่างๆเนี่ยก็ต้องเผชิญแต่ Independent Woman ค่ะเผชิญก็เผชิญค่ะโอ้ย อย่างนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ยผิวหน้านาตาลีเนี่ยก็เริ่มหมองคล้ำไม่สดใสแถมริ้วรอยเนี่ยก็เริ่มมาเยือนแล้วนะทำไงล่ะคะทีเนี้ยโอ้โหแล้วเราตัวคนเดียวด้วยเราจะเอาอะไรไปสู้อะเนาะเป็นอย่างนี้มันก็ต้องใช้ตัวนี้ไหม Vichy วิตามินซี Brightening Skin Corrector หรือเรียกง่ายๆเลย Vichy Liftactiv Vitamin C Serum ใครที่เคยใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะคะงงและว่าทำไมมันใหญ่ขึ้นแน่นอนค่ะเขามาในขนาดใหม่ ยี่สิบมิลลิลิตร สาแก่ใจไหมล่ะแม่ เขาเป็น Serum antioxidant นะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่เราต้องเจอและเขาก็ช่วยดีท็อกผิวนะคะด้วยวิตามินซี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผิวกระจ่างใสมีออร่าใน สิบ วันโอ้พระเจ้ามี Pycnogenol ช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะมี pure วิตามิน อี ด้วยนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างการทำงานของวิตามินซีเนี่ยให้ดีขึ้นแบบปึ้งปึ้งปึ้งนึกออกยังและยังมี hyaluronic acid นะคะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นอิ่มฟูเด้งดึงด้วยสำหรับใครที่มีผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าเขาเป็นสูตร hypoallergenic ค่ะปราศจากน้ำหอมพาราเบนแล้วก็สารให้สีด้วยแม่ เขามาในขนาดใหม่นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ซึ่งแต่ก่อนหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวฉันจะเอาให้ดูฉันมีค่ะ นี่อันนี้คือตัวเก่าของเขาค่ะ มันก็จะเป็นขนาดแค่ สิบมิลลิลิตร เท่านั้น ตอนนี้เขากลายเป็น ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วนะคะ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ จัดไปเลยนี่โห อันนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร ใหญ่โตซื้อครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานขึ้นนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเขาช่วย antioxidant ค่ะนั่นคือต่อต้านอนุมูลอิสระใช่ไหม เช่นแบบความเครียดต่างๆ มันก็ทำให้อนุมูลอิสระมันแบบมันขึ้น หรือว่าแสงแดดหรือว่าแบบว่ามลภาวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะทำให้เราเนี่ยผิวมัน aging เนาะผิวมันแบบดูร่วงโรยดูแบบแก่ก่อนวัยอ่ะเออนึกออกยังมันตัวร้ายจริงๆนะคะอนุมูลอิสระ ซึ่งตัวนี้เขาจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ก็ปกป้องผิวให้ดูอ่อนเยาว์ไปแบบยาวนาน นาตาลีเนี่ยลองใช้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดต่อกันเลย สิบ วันเดี๋ยวนาตาลีเอา before after ให้ดูได้ไหมดู before ปึ้ง ประมาณนึงผิวนาตาลีอ่ะก็ไม่เล่นอ่ะก็ประมาณนึงก็มีจุดด่างดำมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูหมองคล้ำนิดหน่อยนะคะ ก็นิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อย แต่พอนาตาลีใช้ติดต่อกัน สิบ วันมันก็เป็นปังเกินไปไหมเห็นไหมมันสว่างกระจ่างใสขึ้นจริงค่ะ แล้วก็รอยต่างๆเนี่ยเขาก็ค่อยๆจางลงนะคะ แต่ว่า สิบ วันที่เขาบอกเนี่ยมันก็เห็นผลแล้วดูจาก before กับ after ได้นะคะ ซึ่งนาตาลี happy มากนะคะ และ packaging เนี่ยเขาก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะคะ เป็นแบบแต่ก่อนเขาจะเป็นหัว dropper ใช่ไหมตอนนี้คือเขาเป็นแบบนี้แล้วจ้ะซึ่งมันเลิศมากใช่ไหมเราก็สวมตัวหัวแบบบีบตัวนี้เข้าไปปุ๊บเวลาเราใช้เนี่ยเราก็เปิดฝานะคะ แล้วเราก็เอียงเขานิดนึงให้ตัวเนื้อ Serum เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ แต่มันจะยังไม่ลงมาในทีเดียวเห็นไหมเราบีบค่ะบีบปึ๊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 บอะไรอย่างนี้ ให้แบบเนื้อ Serum เนี่ยเขาแบบหยดลงบนฝ่ามือแล้วเราก็ทาลงบนใบหน้าได้เลยค่ะ ซึ่งไอตัวหัวบีบเนี่ยมันก็จะช่วยในการกะปริมาณในการใช้แต่ละครั้งได้แบบดีนะคะ เป็นแบบหนึ่งหยดสองหยดสามหยดใช้ประมาณสามถึงสี่หยดเงี้ยก็ทั่วหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อเขาเป็นน้ำเลยนะ เวลาทาเนี่ยอะทาไปอย่างเงี้ยมันก็จะซึมหายสืบแฉวไปเลยแบบ happy ไม่เหนียวเนอะหนะเลยอ่ะเนื้อเอาเนื้อให้ดูอีกทีนึงดีกว่านะคะ เนื้อเขาเนี่ยก็จะเป็น Serum ก็จริง แต่ว่าก็จะเป็นเหมือนเป็นน้ำเลยค่ะ ไม่มีแบบความเหนอะหนะอะไรเลยนะคะ เวลาเกลี่ยไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็ทาไปเลย แล้วก็ไม่มีสีไม่มีอะไรเลยนะ ซึมเลยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแม่ happy มากๆนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนด้วย ตอนกลางวันเนี่ยเราก็ใช้ร่วมกับพวก makeup แล้วก็ครีมกันแดดเงี้ยมันก็ไม่เป็นขุยนะคะ ซึ่งนาตาลีเป็นทางแต่งหน้านึกออกยัง ฉะนั้นก็ต้องแบบว่าเฮ้ยร่วมงานกับ makeup กับครีมกันแดดได้ด้วย ซึ่งตัวเนี้ยร่วมงานแล้วไม่เป็นขุยนะคะ happy ส่วนเวลากลางคืนเธอก็ทาไปเลยจ้าทานอนนะ เออ เป็นอย่างนั้น แถมเขายังมาในขวดสีชานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแสงแดดหรือว่าปัจจัยภายนอกอื่นๆเนี่ยจะมาทำลายตัววิตามินซีให้มันแบบเสื่อมเร็วนะคะ วิตามินซีเขาเนี่ยก็ไม่ได้เสื่อมเร็วอยู่แล้ว แล้วเขาก็ยังป้องกันด้วย packaging สีชาด้วยนะคะ ซึ่ง happy เขาก็จะอยู่กับเราไปแบบจนกว่าจะใช้หมดเลยแม่ รออะไรอยู่ล่ะคะ Vichy Liftactiv Vitamin C Serum เนี่ยเขามาในขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ราคาดีมากเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ได้เยอะกว่าเดิมเท่านึงเลยนะ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ packaging ก็เลิศเนื้อก็เลิศประสิทธิภาพก็ดีนะคะ เขาก็จะอยู่กับเราไปแบบจนกว่าเราจะใช้หมดแล้วก็ไปซื้อใหม่แล้วก็ใช้หมดแล้วก็ไปซื้อใหม่แบบนี้ เขาวางจำหน่ายแล้วนะคะ ที่วัตสัน Boots EVEANDBOY Shopee Lazada ร้านขายยาและโรงพยาบาลชั้นนำจ้า ก็ต้องมาซื้อแล้วแหละ เอาดีๆ ความสว่างกระจ่างใสมันต้องเจอสักหนึ่ง โอ้ว้าว ด้วยพลังแห่งวิตซีเนี่ยทำให้ผิวหน้านาตาลีกลับมาสว่างกระจ่างใสดูมีออร่าอีกครั้งหนึ่งอุ้ยอนุมูลอิสระนะเหรอ <laughs> ไม่ได้กินหรอกจ้ะ เจอ Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum เข้าไป เชิดไปเลยค่ะ ผิวมีความสว่างกระจ่างใสไม่ไหวแซว โอ้สวยแล้วแต่เก็บกวาดบ้านนิดนึงไหมเพราะแบบมันก็รกอะแล้วก็อีตาคริสอะมันทำของรกไว้เต็มไปหมดเลยต้องไปเก็บก่อน นี่ไม่เคยทำรกเลยค่ะ ไม่มีนะคะ เก็บของก่อน นี่อะไรเนี่ย โอ้ยของเนี่ยรกกันไม่มีที่เดินแล้วมั้ง อุ้ยไอ้เจ้าขอนไฟเนี่ยเห็นไหมพอมันได้อันใหม่แล้วมันก็ลืมอันเก่าวางทิ้งลุยปุยสุยปุยวางเกะกะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วต้องคอยมาลำบากเก็บมันเนี่ยมันเหรอ อุ้ยมันหนักขนาดนี้เลยเหรอนาตาลีต้องยกให้ได้ค่ะ มันยกไม่ได้มันหนักมากแล้วตอนที่มันแกว่งวื้อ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 ถือล่อนไปล่อนมาทำไมมันทำได้วะ เกินไปป้าเอาดีๆหรือว่าค้อนมันจะมีชีวิตจิตใจหรือว่ามันจะต้องเป็นคนที่คู่ควรแต่จะว่าไปนะเจ้าค้อน เราเองอะก็หัวอกเดียวกันหรือเปล่า เธอลองคิดดูนะค้อนไฟพอเขามีขวานฟ้าอันใหม่เขาก็ทิ้งเจ้าอยู่กับข้าข้ากับเจ้าก็หัวอกเดียวกันถูกทิ้งไว้อยู่บนโลกใบนี้ ทำให้เราเนี่ยเป็นซีสกันรู้ยังค้อนไฟจ้าเจ้ามากับข้าเถอะเจ้ามาอยู่กับข้าเป็นพี่สาวน้องสาวกันดีไหม เดี๋ยวข้าเนี่ยจะดูแลเจ้าเองงั้นข้าขอยกเจ้าหน่อยนะ เฮ้ยยกได้แล้วเฮ้ย ไอ้เจ้าขอนไฟเจ้าเราโหอกเดียวกันใช่ไหม อืมฮะอะไรนะ เจ้าจะมอบพลังให้ข้าเหรอ ทำให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ ที่มีโอยก็พูดมาเลยไหมคอนทำให้ข้ามีพลังมากกว่าเดิมเหรอได้งั้นเจ้าโชว์ให้ข้าดูหน่อยสิว่าพลังที่เจ้าจะมอบให้ข้าเนี่ยมันทำให้ข้ากลายเป็นคนใหม่ได้ยังไง
มาเลยไอ้พวกเอเลี่ยนฮ่าฮ่า อ่ะ ไอ้ ไอ้ฮะข่าวสารจากเทพเจ้าตอนนี้มีเทพเจ้าถูกฆ่ามากมาย ด้วยฝีมือของไอ้เจ้า ด้วยฝีมือของไอ้เจ้า ให้ให้ข้าอ่านก่อนได้ไหม
ได้เจ้าอ่านก่อน
ด้วยฝีมือของเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย
อยากรู้เรื่องด้วยอ่ะด้วยอ่ะ
ไม่ต้อง
อ๋อตอนนี้พี่น้อย The God Killer อ่ะมันกำลังจะเดินทางไปโลกแล้วโอเค happy แล้วอยากรู้เหมือนกันน่ะ
ไป
ที่เธอ เคยได้ทำ
ไม่ใช่
เปลี่ยนใจ ที่เคยบอบช้ำเอียง
คนละคนกัน
อะไรมันไม่ได้เป็นคนละคนเพราะว่านี่คือพี่น้อย The God Killer กับดาบดำทะมึนทึนตะลึนตึน
ยังมีเธอปลอบโยน
ไม่ใช่
ข้าจะฆ่าเทพเจ้าหมบเทพเจ้าน่ะเหรอฆ่าให้ตายในวันที่เอาให้ตายให้เกลี้ยงให้หมบโลกไปเลย
ฝันไปเถอะพี่น้อยข้าจะอยู่เจ้าเอง
เจ้าหยุดข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าข้าจะนำพาความมืดมนมองมัวมาสู่โลกของเจ้าเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แม่งข้านี่ก็เกะกะเหลือเกินแกจะมาสู้ดาบข้า เฮ้ย
ไม่ใช่ เฮ้ย
ทำไมไม่เล็งที่หัว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเล็งหัวเลยอ่ะ หยุดนะเฮ้ยใครวะฮึบ <laughs> รู้จักไหมไมตี้นาตาลีแต่งเอา feel ไม่เอาเหมือนนะดี
นาตาลี
คริสเออสิวะนาตาลีเองไงทำไมแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไรป่ะเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะกี่ปีนะสองปีสามปี
สิบหกปีเจ็ดเดือนแปดวัน
อุ้ยจำด้วยเหรอคะจำทำไมแต่ทำไมทำไมต้องจำไม่คิดจริงใจ
ไม่ใช่เพลง
นี่มันบททักทายกันได้ไหมพี่น้อยมันเอาใหญ่แล้วนะเธอค่อยคุยกับฉันที่หลังแล้วกันเธออยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันจะไปจัดการพี่น้อยเองหลบเลยขวานเกะกะจริงๆขวานฟ้าหน้าดำมันไม่ไหวหรอกหลบฉันไปแล้วนะ
อะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่น้อยแกเต็มตัวได้เลย เจอ อ่ะอ่ะอ่ะแกไม่มีทางเอาชนะพี่น้อยได้หรอก เฮ้ยนี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าคนเราต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนนะเข้าใจยังเนี่ยอะไรเราเขาพักแป๊บหนึ่ง
โอ้ทำไมนาตาลีถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย
อยากจะรู้เคล็ดลับไหมล่ะข้าบอกเจ้าก็ได้ Vichy Liftactiv Vitamin C Serum Serum Antioxidant มีวิตามินซีเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าบอกเลยนะข้าใช้ตัวนี้ที่ข้าดูเปลี่ยนไปดูสวยขึ้นเพราะว่าพวกอนุมูลอิสระต่างๆมันทำอะไรข้าไม่ได้ไม่ว่าจะแสงแดดมลภาวะไฟไปเลยเว้ยนะคะเพราะว่ามีวิตามินซีด้วยมี pure วิตามิน E ด้วยที่ทำงานร่วมกับวิตามินซีได้เลิศๆนะคะมี Pycnogenol ช่วยลดเลือนจุดด่างดำแถมยังชุ่มชื้นด้วย hyaluronic acid ด้วยนะจ๊ะ มันเกินไปมากๆนะแม่เนี่ยทำให้ข้าสวยเปล่งปลั่งดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบนี้เลยขนาดก็เปลี่ยนไปนะจาก สิบมิลลิลิตร เนี่ยเขาก็กลายเป็น ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วด้วยราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเนี่ยเหมือนข้าเลยข้าก็ขนาดเปลี่ยนไปแต่ก่อนข้าแบบเอวยี่สิบสี่ตอนนี้คือบึ้มบึ้มนึกออกยังตอนนี้คือแบบบึ้มบึ้มเข้าใจยังแล้วคุ้มแบบมันแซ่บอะเข้าใจอะแล้วก็บวกกับพลังของค้อนไฟอันนี้ด้วยอะ
ขอนข้าข้าคิดถึงเจ้ามาก
นี่อย่ามาโดนนะค้อนเนี้ยมันกลายเป็นของข้าแล้วทิ้งทิ้งคว้างๆไม่ใยดีแบบเนี้ยคนที่เขาเจ็บอะเขาก็มารวมตัวกันเข้าใจยังเขาก็เห็นอกเห็นใจกัน เออนึกออกปะแต่ถ้าเกิดเจ้าอยากได้อย่างอื่นจากข้าเนี่ยข้าไม่มีค้อนให้หรอกเพราะว่าข้ามีความสว่างกระจ่างใสมอบให้เจ้าก็คือ Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะอุ้ยไปซื้อเลยคุ้มมากเจ้าเป็นไรเจ้าเต้นขายของเจ้าไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมระหว่างข้าเออกำลังขายของ
โอ้ยสวยสวยโหสวยมากทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยโอ้ สวยไม่ไหวเลยเนี่ยโอ้โห โอ้โห มันสวยจริงๆนะเนี่ย โอ้โห เยี่ยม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  เยี่ยมโอ้โหสุดยอด
<laughs> ทีนี้เองก็ไม่มีอาวุธต่อกรกับข้าแล้วปู ไปละขวานฟ้าหน้าดำ หน้าดำ
ขวานข้า แต่ก็ไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็แล้วกัน
ซื้อใหม่อะไรเราเป็นสิเจ้ารู้หรือเปล่าจริงๆอ่ะพี่น้อยเนี่ยมันเดินทางมาที่โลกเนี่ยก็เพื่อล่อให้เจ้ามาที่นี่แล้วมันจะมาขโมยขวานของเจ้าเอาไปฆ่าเทพเจ้าโอ้ยตายแล้วนี่เจ้านี่มันหลงกลมันแล้วรู้ไหมเนี่ยที่มันเอาขวานไปเนี่ยจริงๆมันต้องการขวานมันไม่ได้พิศวาสอะไรเธอหรอกค่ะเขาเหมือนฉันแหละฉันก็ไม่ได้พิศวาสเลยนักหนาเฉยๆคือเข้าใจว่าเฉยๆปะ
ไปงั้นเราต้องไปตามหาขวานเราขึ้นมาแล้วล่ะ
ไปสิกูจะอยู่ทำไมล่ะ ทางนี้เอออะไรอ่ะ น่ากลัวเนาะมาถึงแล้วที่นี่แหละที่เขาเรียกว่ามิติมืดเป็นมิติที่รวบรวมความมืดหม่นหมองคล้ำมลภาวะต่างๆเอาไว้เนี่ยโอ๊ยตายแล้วดูสิสีสันอะไรต่างๆเนี่ยหายไปหมดเลยเหลือแต่ความขาวดำหมองคล้ำจังเลย <laughs> พวกเจ้าอยู่ในดินแดนของข้าพวกเจ้าไม่มีทางเอาชนะข้าได้ <laughs> หน่อยเจ้าท้าทายข้าเดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าเอง
ระวังด้วยนะนาตาลี
ก็ต้องระวังอยู่แหละไม่ไปสู้เองล่ะเออ มาเลยเว้ยโว้ย
เฮ้ย
โอ้ยอยู่ที่นี่มันแข็งแกร่งมากข้าสู้มันไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
มาข้าขอยืมอาวุธเจ้าอ่ะไปจัดการกับมันเอง
นี่มันงอนอยู่หรือเปล่าคุยกับมันเองแล้วกัน
โอ้อย่างงอนเขาเลยนะเบฟ
อะไรนะอะไรนะมันบอกให้เจ้าหอมแก้มค่ะ
ไม่ใช่
แล้วมันจะหยุด จริงเหรอเห็นไหมหอม ฮะไม่โดนเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมันยอมเลยงั้นเจ้าก็ไปสิ สู้ๆนะ ไม่ได้การแล้ว อย่างนี้ข้าต้องใช้อาวุธพิเศษที่มาจากจักรวาลอื่น วิ่ง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ต้องวิงกีริมรีวิโอวุสบิชิรีวิโอ ซานี่อาโลฮามอร
อุ้ย
เปิดประตูดูหน่อยได้ไหมขอดูหน่อย อยากดูเจ้า
ไอ้ได้
และคาถาสุดท้ายอาบราคาดาบรา ไม่มีทางสู้กาอินได้หรอก เอ้ยเป็นไรอ่ะ
ข้าสู้มันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ใช้อาวุธที่มีอยู่ในจักรวาลนี้มาต่อสู้กับข้า
เฮ้ยงั้นฉันก็จะใช้อาวุธในจักรวาลอื่นมอบให้เธอไปสู้กับมัน อาวุธในจักรวาลสตาร์วิวเข้าใจยังเจ้ารับไปนี่คืออาวุธต่างจักรวาลเหมือนกันยังไงก็ต้องสู้มันได้อย่างน้อยก็มีใน Disney Plus เหมือนกันวะรับไป
โอ้ย
โอ้ยโหเจ้าโง่ปะเนี่ยมันเป็นเลเซอร์ดิจับตรงนี้
เออ
โอ้ยถือระวังสิโอ้โหร้อนเออแป๊บนึงดิ
ไม่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยไปแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ใช่ ข้าต้องไปสู้กับมันแล้ว
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าคิดว่าเจ้ามีพลังฟอสคนเดียวเหรอข้าก็มีพลังฟอสเหมือนกันมีเดฟอร์ขอพลังตัวสถิตอยู่กับท่าน ทีนี้เจ้าเจอพลังท่าไม้ตายของข้าซะหน่อยเป็นไร
พลังอะไร
พลัง เดี๋ยวคุณพี่เงยหน้าขึ้นนิดนึงนะคะแล้วก็หายใจตามปกตินะคะโอเคค่ะรอก่อนนะคะแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งจามนะคะอย่าเพิ่งนะคะ นี่ปิดปากด้วย อ่ายังขีดเดียวอยู่เฮ้ยเอ้ย
สู้มันไม่ได้อ่ะ
เอ้าตกใจหมดอยู่ดีก็เดินมาทำไมอ่ะ
เจ้าพอจะมีอาวุธอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วแต่ข้าว่านะที่มันแข็งแกร่งแบบนี้เพราะมันอยู่ในมิติมืดที่มันมีแต่ความมืดมนหมองคล้ำมืดมัวหมองมัวเหมาแมวมีอนุมูลอิสระมากมายมลภาวะเยอะแยะเต็มไปหมดมันก็เลยทำให้พี่น้อยแข็งแกร่งได้ขนาดนี้อ่ะฉะนั้น
ใช่
เพิ่งรู้สึกตัวเหรอเบื่อจริงๆฉะนั้นต้องใช้สิ่งนี้ Vichy Liftactiv Vitamin C Serum ไงล่ะเดี๋ยวข้านะจะใช้พลังของ Vichy Liftactiv Vitamin C Serum ในการกำจัดความหมองคล้ำความไม่กระจ่างใสความดูเนี่ยไม่มีสีสันมีแต่ความหมองคล้ำมืดมนอนุมูลอิสระลืมลืมเดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าพร้อมนะ
เฮ้ย
อ่ะเรียกขวัญกำลังใจก่อน
นานไป
ไม่คือสิ่งนี้เขาไม่ได้ให้ใช้แบบสวดมนต์เอาค่ะเขาให้ทาค่ะเป็นแบบเช้าเย็นไปเลยแล้วก็ทาปุ๊บใช่ไหมเขาก็เป็นแบบเหมือน Serum อะไรอย่างงี้ก็ต้องทาไปเลยสิคะเอาล่ะด้วยพลังแห่ง Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum ความหมองคล้ำความไม่กระจ่างใสอนุมูลอิสระในโลกใบนี้จงหายไป เฮ้ยเป็นยังไงกลับมาเป็นสีแล้วอุ้ยนี่สีแดงเหมือนเดิมเลยเฮ้ยสีชาเพราะว่าอะไร packaging อะป้องกันแสงแดดอ้าววิตามินซีมันก็จะได้ไม่เสื่อมสลายเร็วไงคะหุยทีเนี้ยพลังของพี่น้อยอะก็ต้องลดน้อยถอยลงแน่ๆเพราะว่าโลกเนี้ยมันเต็มไปด้วยสีสันและต้องขอบคุณ Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum จริงๆที่มาไล่ความมืดหม่นหมองคล้ำไม่กระจ่างใสและอนุมูลอิสระออกไปให้พ้นจากโลกใบนี้ไปเจ้าไปจัดการพี่น้อยได้ไป
เอาขวานของข้าขึ้นมา
เอาไปเลยไป
เอาเจ้าเป็นไร
ข้าเหนื่อยแล้ว ดูเหงื่อข้าด้วยเจ้าอยากได้เจ้าก็เอาไปเลยข้าไม่ไหวแล้ว เธอทำให้ฉันได้มี เวลาแสนปิ้ว ไปแล้วโอ้ยโอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะพลังของ Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum เนี่ยมันช่างยิ่งใหญ่นักมันทำให้ความมืดมนหมองมัวความหมองคล้ำอนุมูลอิสระมลพิษต่างๆหายไปเลยข้าสู้ไม่ได้แล้วข้าอ่อนแอแต่ถ้าเจ้าอยากมีผิวใสสว่างกระจ่างใสก็ไปจัดกันได้ ยี่สิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ขายยันวินาทีสุดท้าย
เธอทำให้ฉันได้มี เวลา
เฮ้ยในที่สุดโลกก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งไม่มีแล้วไอ้เจ้าพี่น้อยต้องขอบคุณ Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum Serum antioxidant detox ผิวด้วยวิตามินซีเข้มข้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังมี pure วิตามิน E เนี่ยทำให้การทำงานของวิตามินซีดีขึ้นอีกนะคะและยังมี Pycnogenol นะคะช่วยลดจุดด่างดำทำให้สีผิวสม่ำเสมอด้วย hyaluronic acid ช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวเด้งฟูก็มีและคนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้เป็น hypoallergenic ไม่มีน้ำหอมพาราเบนและสารให้สีว้าและที่สำคัญเจ้ารู้ไหม ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วเพราะว่ารุ่นเก่ายังแค่ สิบมิลลิลิตร อยู่เลยตอนนี้ ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วค่ะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีจำหน่ายที่ Boots Watsons EVEANDBOY Shopee Lazada ร้านขายยาและโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศจ้า ทั่วโลกไปเลยละกันทั่วอาสแกดก็มีจักรวาล Marvel ก็มีนึกออกอย่างหลีกเลี่ยงสุดฤทธิ์ตั้งแต่นาตาลีคริสพี่น้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้หลบแบบสีข้างถลอกเลยดิแต่สิ่งที่หลีกเลี่ยงอย่างหนึ่งรู้ไหมอะไรอนุมูลอิสระอะไรรู้ไหม
อะไร
ความหมองคล้ำแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ไหว Vichy Liftactiv วิตามินซี Serum สิคะ โอ้ยที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้ามองไม่เห็น ฮัลโหลแม่เหรอครับก็ก็สบายดีครับแม่แต่ว่าตอนนี้คือเงินก็ช็อตๆนิดหน่อยอ้าวไม่ใช่แม่เหรอครับ
พี่ภูชิตหรือเปล่าคะ
นั่นใครอ่ะอย่ามาแกล้งกันนะเว้ย
พี่ภูชิตจะต้องมาเล่นเกม สิบสาม ข้อกับเรานะคะ
เกมเกมอะไรอ่ะอย่ามาแกล้งกันนะเว้ยไอ้นุ่นเปล่าอ่ะ ใครอ่ะเกมอะไรไม่เล่นนะเว้ย
พี่ภูชิตเห็นแมลงวันที่บินอยู่ตรงหน้าไหมคะ
แมลงวันเหรอเห็นเห็นเห็นทำไมอ่ะ
ข้อแรกนะคะ พี่ภูชิตต้องตีแมลงวันที่อยู่ตรงหน้าให้ตายนะคะ
ตีแมลงวันเหรอได้ เดี๋ยวพี่เอาขอตีแมลงวันเอ้ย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 พี่ว่าพี่ไม่ได้เล่นแล้วล่ะเกมเนี้ยข้อแรกพี่ยังทำไม่ได้เลยฮัลโหลแม่เหรอครับชักหน้าไปถึงหลังก็ตีแมลงวันอยู่ครับแค่นี้ครับแม่ แม่แมลงวันหายไปไหนหมดวะไอ้นุ่นมึงแกล้งปะวะเนี่ย เฮ้ย